คาสิโนเทา สถานที่ที่ความโลภและความตายมักเดินคู่กัน ตามผมมา <laughs> การตายของที่นี่สายตะกู เป็นเรื่องปกติ เพราะมันมีการหักหลังกันทุกวัน เช้านี้เป็นคิวของกันชัย ทนายสายเทา โดนแทงเป็น10แผล กันชัย ทนายความหัวแหลมของเจ้าพ่อ ผู้เชี่ยวชาญการใช้เงินปิดปากกฎหมาย เว้นเลยหยิบแพรวเป็นหนี้พนันออนไลน์ไอ้พวกบุรีรัมย์20 ล้าน สวยละกู
จาก 20 ล้าน เราบวกไป 40 แล้วหารกันคนละครึ่งล็อตยาเสพติดใหญ่สุดของเจ้าพ่อ โอเคนะ
อย่าให้เจ้าพ่อรู้เด็ดขาด ไม่งั้นคุณกับผมตายทั้งคู่
กูไม่เคยพลาดเรื่องเงิน แต่แม่งกล้าเล่นตลกกับกู พวกมันต้องชดใช้
ไอ้กันชัยมันร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ไทย ผู้กองเอนั่นแหละครับนาย
โทรเรียกไอ้ทนายกันชัย บอกให้มันมาเอาเงินค่าเดินเรื่องล็อตนี้ของมันไปได้แล้ว
กันชัยเดินเข้าสู่รังของปีศาจโดยไม่รู้เลยว่าลมหายใจสุดท้ายกำลังรอเขาอยู่
มึงคิดว่ากูจะโง่ขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้ทนายงูเห่า
โอ้ กูจะจองเวรพวกมึงทุกคน กูจะไม่ไปไหน มึงจำกูไว้ ความอาฆาตได้ตรึงวิญญาณไว้ ผีทนายได้ถือกำเนิดแล้ว หลายวันต่อมา หลอดไฟกระพริบในทางเดินที่แทบไม่ได้ใช้ของคาสิโน แรงที่มองไม่เห็น กระแทกประตูจนปิด เสียงไฟฟ้าดังหึ่งหึ่งตามมาด้วยเสียงปังดังสนั่นฉับพลัน
เฮ้ยใครวะ
ไอ้คนทรยศ มึงเอาเรื่องเงินไปบอกเจ้าพ่อชั่ว ตายซะ
ไม่ มึงอย่ามาหลอกกู มึงก็ต้องชดใช้
คาสิโนคืนนี้ไฟฟ้าเกิดดับสนิททำให้นักพนันตกอยู่ในความมืดและความตื่นตระหนก มีเพียงป้ายทางออกฉุกเฉินที่สว่างเป็นสีแดง
มึงต้องการอะไรอีกไอ้กันชัย เงินใช่ไหม มากูจะให้หมดเลย
เงินมึงซื้อชีวิตกูไปได้ ไอ้คนชั่ว
ไม่ ไม่ ไม่
ในที่สุด ความยุติธรรมก็ถูกทวงคืน ด้วยคมมีดที่เปื้อนเลือดจากความอาฆาต <laughs> สวัสดี